ก็ต้องกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับกับผมตั้น THISTANK นะฮะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม อะไรวะ วันนี้เราก็อยู่ในเกมนารากะนั่นเองนะครับเป็นเกมที่กำลังร้อนแรงอยู่ในช่วงนี้นะครับผมเป็นเกมแนว battle royale นั่นเองนะครับผมเกมนี้นะครับก็ให้อารมณ์ความเป็นนักรบนะฮะซามูไรดาบทั้งสิ้นนะฮะผมก็เลยมีไอเดียหนึ่งขึ้นมานะครับผมในเมื่อมันมีคาตานะเนี่ยเราจะแต่งตัวละครของเรานะครับผม ให้กลายเป็นเร็นโกคุ นั่นเองนะครับเหมือนว่าตั้งแต่งตั้งนาน นี่มีไฟเหมือนกันด้วยโคตรเหมือนไม่เหมือนลองคอมเมนต์ให้คะแนนการแต่งตัวละครของผมที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปอ่านนี่เร็นโกคุแต่ชุดทำไมมันดูชาวบ้านจังวะ ถือคาตานะโอ้นี่มันเหมาะกับเสาหลักเพลิงจริงๆมาดูซิว่าเรนโกคุของเราจะได้ที่หนึ่งไหมนะฮะไป มาแล้วจัดไปเลยหาคาตานะก่อนเลยเรนโกคุจะมีดาบอื่นไม่ได้ยกเว้นคาตานะ อุ้ย กองทองกองเงินกองทอง โอ้โหได้เกาะม่วงแต่ไม่ได้ซามูไรอ่ะเรนโกคุต้องการคาตานะยูโรคาตานะไม่มีคาตานะเรนโกคุไม่ใช้หรอกนะผมว่าเก็บไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวเรนโกคุไม่ได้กลายเป็นเสาหลักเพลิงจะตายแล้วก่อน
A few minutes later.
เฮ้ยเอางี้ดีกว่าไหนๆเราก็เป็นเรนโกคุแล้วเราจะไม่ใช้อย่างอื่นเราจะทิ้งให้หมดเลย ถือว่าเป็นการทำ challenge ถ้าไม่เจอเรนโกคุก็ตายไงคาตานะอยู่ไหนคาตานะอยู่ไหน นี่ไงคาตานะ ว้าวคาตานะมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ลอบโจมตี บางอาจลอบโจมตีเรนโกคุเหรอ หุย หุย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 หลบได้หุยหุยหุย เหลนโกคุ What the fuck? อีไอวู้ กระบวนท่าที่หนึ่ง ท่าอะไรไม่รู้ นี่เนี่ยตัดคอเลยเอาเลือดมา มีอะไรเพิ่มไหมขออันนี้ขออันนี้ขออันนี้โอเคผมครับ โอเค นี่เข้า โอ๊ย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 มี คนลอบสังหารเรนโกคุก็จะไม่ใช้ grappling hook ขอละอันสักอันละกันนะไม่ต้องเหมือนทุกอันก็ได้ไปแล้ว จะตายเดี๋ยวเป็นโรคหัวใจตายเหมือนโกคูแล้วโอ้ย ผมลืมซ่อมคาตานะว่ะแป๊บนึงฟันมาแล้วเดี๋ยวดาบทู่อุ้ยข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนเดี๋ยว เราจะเข้าเลยไม่ได้เราต้องซ่อมก่อน รับคมก่อน หรือว่าเราจะเข้าวงก่อนดีวะเข้าวงก่อนดีกว่า รอแม่งทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้เล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อน เล็งไว้ก่อนนะ แน่อุตส่าห์ปล่อยไว้ก่อนเรา คิดว่าจะโดนเลยฮือ เอาดิเอาตายนะโรคหัวใจนะเป็นโรคหัวใจนะเอาเป็นโรคหัวใจนะไม่เข้ามาเอา บีบเลยนะ เฮ้ยหายไปไหนละ ไอ้นางคนเมื่อกี้หายไปไหนละ เฮ้ยน้องไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไอ้นางคนนั้นที่บังอาจลอบสังหารฉัน คิดว่า เฮ้ยจุ๊บไอ้ยานะ โอ๊ย เล่นโกคูเลยเนยนี่แน่นี่แน่ เออ เรียบร้อยที่จะสู้เรนโกคุผู้นี้หรือดูหน้าซะก่อนไม่ธรรมดานะผมเนี่ยสุดยอดเลย เก็บให้หมด เก็บให้หมดยึดเป็นของเราให้หมดนั่นไงเจออีกแล้วเจออสูรอีกตัวนึงแล้วผมรู้สึกว่ามันมีคนหนึ่งปะใช่ปะ เจอแล้วเราเอาตัวที่อยู่คนเดียวดีกว่าเราจะ สู้อย่างเท่าเทียมไง ชิมาโนะคาตา นี่แน่ ชิเมโนกาตาเรนโกคู จ้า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 ปานเพลิงรูปดาบเลยรูปแบบที่9เอ้ยจู้ไม่โดนไหม มานี่ ชู ชูเฮ้ยเหลนโก คู ทำอะไร อย่าคิดว่าจะสู้กับเรนโกคุผู้นี้ ผมว่าอุ้ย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 มีผู้หลอยมีผู้หลอยว้าวว้าวว้าวใจเย็นใจเย็นสู ใจเย็นสู หลบได้เว้ย เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าพี่แกเขาเล่นแต่ระยะไกลเว้ยอย่างนี้เราก็ล็อกแล้วก็ จริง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  ชิง ชิง เหลนโกคุ ปองเป่งเป่งนี่ <laughs> ฟันจนกว่าจะเข้าอ่ะบอกเลยไม่เข้าก็ฟันทั้งวันอ่ะอย่างนี้ยังไหวเฮ้ยเอาว่ะ โคตรเทพเรนโกคุผู้นี้ถึงจะชุดแบบชาวบ้านไปหน่อยแต่ก็ฝีมือใช้ได้นะเนี่ยอุ้ยโอ้โหมันตีกันเยอะจังวะ เราแอบก่อนดีไหมอันนี้คืออะไรกด F นี่คืออะไร อ๋อเป็นท่าปักป้องปิดปกนี่เอง เรนโกคุไปเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย15แล้วมันตีกันอยู่รอแม่งเจ็บๆแล้วค่อยเข้าไปเสือก มันเอาแม่งคนเดียวที่มันอยู่คนเดียวเนี่ยเอาคนเนี้ย ชวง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  เว้ยใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เป่งเป่งเป่งโอ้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 ใจเย็นๆใจเย็นๆผมเพิ่งมา นี่แน่เฮ้ย อ๋อมันต้องกดด้วยนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลนโกคูเลนโกคูจะตายเลนโกคูเพิ่มเกาะก่อน โอ้ยคอยชื่นใจนะขออีกหนึ่งเม็ด อย่าเพิ่งมาตู่อย่าเพิ่งมา เฮ้ยจุ๊บ ไม่ได้เท่าไหร่หรอกนะ เหลนโกคุ ไอ้เจ้เอ้ยโอ้ย ชิมิโนคาตาเหลนโก
ไปคุยกับลากมะม่วง
คุเหือ เดี๋ยวแล้วทำไมเรนโกคุผมหน้าตาเป็นอย่างนี้เนี่ยอ๋อเพิ่งจะโหลด โอ้โหถ้าในเรื่องนะเรนโกคุถือดาบขนาดนี้แล้วก็นะผมว่าอสูรคงไม่น่ารอดจนถึงทุกวันนี้ฟันที่ขาดครึ่งเลยเนี่ยนี่นะเมื่อเราเจอดาบคาตานะแล้วนะครับเราก็ต้องใช้คาตานะ ถึงอันนี้มันจะเป็นสีม่วงก็ตามแต่มันไม่ใช่ของเรนโกคุเรนโกคุใช้ไม่เป็น เสียดายชะมัดเลยไม่เรนโกคุจะไม่เสียดาย แต่คนเล่นเสียดายชะมัด นี่คืออะไรเอ่ยไหนดูสิ bounty โอ้ผมอยากไฟอยู่พอดีเลยว่ะไป ล่าอสูร เอ๊ะล่าอสูรหรือเปล่าใช่แหละ ใช่เห็นจากการวิ่งเกี่ยวไหมวะเอาหายไปไหนนี่อ๋อ อสูรสนใจกูด้วยสูมาเร็ว ใช้นี่แล้วกันนะ จริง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้เหรอรับได้ไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหแพรรี่วายวายวัด ว้าว ชิบหายแล้ว ปล่อยเข้าไปเหลนโกคุใช้หมัดรู้จักบอสเฮ้ยเฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่าเฮ้ย โซ เฮ้ยมันโป้งเป่งโป้งเป่งได้ยังไงวะ เฮ้ย ช็อกแล้วนี่คืออะไรอ่ะผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยวะผมก็เพิ่งจะเริ่มเล่นๆเนี่ยนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยพี่แก เอาโอ๊ยไอ้นี่นะไอ้นี่นะไอ้นี่นะ ไอ้นี่นะ จริงจริงโอ๊ยเอาอีกแล้วนะดาบใหญ่อีกแล้วนะ โอ๊ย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 ใช่เหรอ เชี่ยไปแล้ว โอ้โหเชี่ยแม่งชาร์จสามดาบชาร์จสามบิง เฮ้ยเล่นโกคูไม่เก่งเลยวะ เล่นโกคูไม่เก่งหรือผมไม่เก่งวะเนี่ย เชี่ยเหลนโกคุไอ้เหี้ย ปลาดเบิง เพิ่มเลยก่อน <laughs> ใจเย็น ปรานเพลิงไม่เอา ไม่เอาขอเพิ่มเลยก่อน ปรานเพลิงทำไมมันอัพ เอ้ย ชวิงวังวังชวายปรานเพลิงคิมิโนกาตาอาจารย์รู้นะรู้นะ ชิมิโนคาตาเหลนโกว้ายเกือบตาย เอาใหม่เรา จริงจริงจริงคิมิโนกาตาโอ้ยเกือบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบตาย เป็นการต่อสู้ที่สมน้ำสมเลือดสุดๆตัดคอเรียบร้อยโอ้ โคตรเจ็บผมบอกเลยว่าเจ็บโคตรเจ็บจัดจัดโอ้ผมใช้ทุกกระบวนท่าเลยวะปรานเพลิงวะหาดาบคาตานะได้จากที่ไหนลือ ผู้ใดมี ช่างตีดาบแนะนำให้ข้านะโอ้ลองสอด ลองสอด แม่งเอ้ย ลองซอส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  สีม่วงอ่ะแม่ง อาย ไม่เอา คงคอนเซปต์เล่นโกคุ โอ้ยเอานี่มาโอเคที่ใส่เจดเพิ่มโอเค อันนี้ละผมไหว้แล้วนะผมไหว้ละผมกดไหว้เลยอ่ะเอาเดี๋ยวกดผิด ผมกดไหว้ละขอคาตานะสีทอง please คาตานะสีทอง please กดเลย เฮ้ยเฮ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ย ของจริงท่านผู้ชมของจริงเฮ้ยกดไหว้แล้วแบบว่าได้ คูของจริงคาตานะสีทองเอาล่ะได้เวลาเฉิดฉายว่ะท่านผู้ชมลองมาใช้ดูนะลองกดไหว้ที่กองสีทองกันแล้วมันจะได้ของที่เราอยากได้นะเอ้ยนี่ผมเปิดไมค์ไว้ปะเนี่ยผมเริ่มรักเกมนี้แหละเขาฟังเสียงผมอยู่เสมอว่ะผมบอกเลยนะรอบนี้แหละจะ ไอ้ดาบใหญ่ดาบใหญ่นั่นแหละนะผมบอกเลยผมฟันหัวทิ่มเลยบอกเลย เฮ้อคาตานะสีเทาข้าไม่ต้องการเจ้าอีกแล้วเพราะข้ามีคาตานะสีทองยังไงล่ะสุดยอดไปเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยผมได้ยินเสียง เฮ้ยจ้า จริงเฮ้ยเฮ้ยจริงเฮ้ยเชือกกอดทองเหรอ เฮ้ย เฮ้ยมันสวนกลับจับทุ่มคาตานะทองไม่นะ ไม่นะ โอ้ยเชือกคาตานะทองหลุด เหลนโกคูมือเปล่าเหลนโก เหลนโก คาตานะทองของเหลนโกคูโดนพี่โลนไอ้โลนตัวซีดมันขโมยคาตานะของผมมันเอาไปแล้วไหลวะเนี่ย เจอเคโทสเหรอแม่ง <laughs> ยอมอ่ะเล่นโกคูเจอเคโทสแล้วยอมจริงๆวะแต่เคโทสมันใช้ทวนเหรอวะ หุย นี่โอ้โหแคนนอน เล่นโกคูบ้านป้ามึงใช้แคนนอน จัดไปเรามีบอลตี้อยู่ เรา ไปจัดการมันเลยดีกว่าอสูร ข้างไหนฮะ ข้างซ้ายหรือข้างขวา จะฟันให้เท่ากันเลยผมได้ยินเสียงเท้าอ่ะ เหลนโกคู กระบวนท่าที่หนึ่ง ชื่อท่ายังไม่ออกมาเลยตายแล้ว ไม่เป็นไรแต่เราได้ตังค์ ขอบคุณสำหรับตังค์นะครับตรงนี้น่าจะมีเจดให้ โอเค เจดที่ดี คือเจดลาดยาง ผมว่าบางทีมังกรมันก็เสียงดังเกินไปอ่ะ เฮ้ยผมเอาไอ้ดอกผมอยากได้ไอ้ดอกเผื่อแบบ คาตานะ แถมด้วย เฮ้ยคนพูดอยู่เงียบ
โหยหาความรักความเมตตา
ชีดวงมายังวะ โอ้โห กำลังจะมาเอาแล้วดูกับพี่แกทำกับผมดิ น่ะเห็นไหมครอบไปแล้วนะม่วงๆน่ะไม่ก็บาวตี้ผมสนใจ โอ้ยเก็บบาวตี้แล้วเจอคนไล่ เหมือนมันสปอยขึ้นมาเพื่อให้ผมฟัน เฮ้ย เฮ้ยพี่แกใช้ของแรงไม่ได้นะหญิงสาว ผู้มีอนาคตไกลวิ่ง ว้าวว้าวชาสาซา ปานเพลิง รูปแบบที่9คุณโอคาตาเหลนโกคู
เร็วเกินคนแบบนี้มันปีศาจแน่ๆปีศาจยายแก่
เหลนโกคูเรียบร้อย <laughs> เจอเหลนโกคูเข้าไป โดดเฮ้ยเจออีกคน เหลนโกคูจ้าชาปานเพลิงรูปแบบที่9ฟาดอะไรของกูเนี่ยเฮ้ยชาชิงชิงเฉงชายฉงเช่เฉือบเริ่มไม่ใช่เชนโกคูแล้วเริ่มเป็นคงจริงเฮ้ยชวิงจวิงจวิงนี่แน่ไม่คิดจะสู้ก็ตายซะ โอ้โหแต่นี่คนเต็มเลยเว้ย คนเต็มไปหมดเลย ผมว่าต้องหาสู้1-1วะถ้าหลายคนผมว่าไม่รอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีใครแอบจิ้มตูดผมวะแม่งเป็นทางแยกแล้วแม่งจิ้มตูดผมชีโต๊ดเข้าตูดเต็มๆมาดิครับสองคนผมก็เอาดิ สิงสาโสส ปาดเพลิง ยา เหลนโกคู ปานเพลิงรูปแบบที่หนึ่งอะไรไม่รู้ฟันไปก่อนวู้ จ้า เหลนโกคลู โอ้โอ้โอ้เหลนโกคูเกือบตาย ต่อยแม่งเลยเหลนโกคูติดไฟชวิงวิ่งติด ติด ติดอ๋ออ่ะอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นกันเล่นโกคูก่อนโอ้โหเรียบร้อยผมขโมยเกาะมาแล้วปะเฮ้ยเจดแม่งดีจัดดีจัดจัดเลย ขอฮิวเลือดก่อน ขโมยเกาะมาได้ก็จริงแต่เลือดไม่ไหว โอ้ยโอ้ยนัดเดียวเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยจริงเหรอจริงจังปะเนี่ย ว้ายจะ โอ้แม่งธนูนัดเดียวเข้าหัวเกือบตายเว้ย จริงจริงหุยเกาะแตกโคตรเร็ว เหลนโกคลูเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะอะไรอะพี่แกเขาทำอะไรวะ เขาหายไปไหนอะอ๋อเขาขึ้นฟ้าเหรอน่าจะใช่ ว่าน่าใช่ ขอฮิวก่อน เหลนโกคูเฮ้ย ช้าโอ้โหตัวช่วยเฮ้ยแพรรี่ดาบตกพี่ผมมีดาบเดียวเฮ้ยใช่ใช่ใช่ลอยยาวเลยกู อ๋อ ต่อยแม่ง เหลนโกคู ใจเย็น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  เราจะมีเวลาสู้กันทั้งวันผมน้อย โอ้ยอย่าแทงอย่าแทงติดกำแพง เออขอบคุณครับขอบคุณครับเฮ้ยมึงต้องสู้กันเองไม่ใช่สู้กู ควงถ้ากูไม่ได้ทำอะไรเลย ผมคิดว่าผมจะรอดนะเมื่อกี้ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกม Naraka: Bladepoint นะครับผมสนุกใช่ไหมล่ะผมตะโกนซะเสียงแหบเลยถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
มึงบ้าเปล่าเนี่ย